สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูด ประโยชน์ของเส้นทางในสวนยางนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ไปว่ากันเลยนะครับ ประโยชน์ของเส้นทางในสวนยางมีประโยชน์ยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสวนที่ผมทำงานอยู่นะครับ คือในสวนยางเนี่ย ถ้าเรา ให้มันมีแต่ร่องยางแล้วก็ไม่มีทางที่ รถจะสามารถไม่ว่าจะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์รถพ่วงนะครับสามล้อนะครับ หรือว่ารถยนต์เข้าได้เลยนะครับ การทำงานมันก็จะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ อย่างเช่นเวลาเราจะเข้ามาเก็บยางพารานะครับ ถ้ารถเข้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้แรงงานคนในการที่จะมาขนเก็บยางนะครับ ในระยะทางที่ไกลนะครับ แต่ว่าถ้าเราจัดการเส้นทางในสวนยาง ไว้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือนี่ครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ เป็น แบ่งกลางของแปลงแปลงสวนยางสิบไร่นะครับแปลงแปลงนี้มันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงบริเวณนู้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของแปลงแปลงสิบไร่นะครับ มันจะเป็นนี่ครับมุมนี้ มาหามุมนี้นะครับ แล้วก็ อ่าตรงนี้มันจะเป็นด้านกว้างนะครับ แล้วก็จะยาวยาวตลอดแนวไปขึ้นไปด้านบนบนฟากนู้นเลยนะครับ ก็คือนึกเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เส้นทางที่ทำไว้เป็นแบ่งครึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่ครับ มันจะเป็นทางยาวเลยนะครับนี่ครับ คือเส้นทางตรงนี้มันจะรถกระบะก็วิ่งเข้าได้นะครับ แล้วก็สามล้อหรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มันจะยาวไปจนสุดแนวฟากตรงนู้นของพื้นที่สิบไร่เลยนะครับ แล้ว ใน ในแปลงสิบไร่นี้ก็จะยังแบ่งเป็นทางที่ ให้ให้เราถ้านึกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ให้เราหั่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกเป็นอีกสามส่วนนะครับ หั่นในแนวขวางนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่แนวยาวด้านดาวใช่ไหมครับ ให้เราหั่นเป็นอีกสามส่วนนะครับ ก็คือตรงที่เราหั่นก็คือตรงตรงนี้ครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปหั่นส่วนที่สองนะครับ หั่นสองครั้งนะครับ ก็คือการหั่นก็คือเราจะทำเส้นทางเข้ามานะครับนี่ครับ เส้นทางที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกเส้นทางบริเวณมุมนู้นครับ ให้นึกว่าเป็นอ่าถ้านึกง่ายๆครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเราก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่เข้ามาขวางเข้ามาอีกสองเส้นนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เส้นทางในสวนพื้นที่สิบไร่นะครับ ก็จะมีเส้นที่เส้นทางที่แบ่งตรงกลาง แล้วก็อีกสองเส้นทางที่แนวขวางนะครับ มุมนู้นอีกมุมนึงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าเส้นทางตรงกลางเราจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเวลาที่เราเข้ามาเก็บยางพารานะครับ ตรงบริเวณนี้ผมจะใช้รถพ่วงสามล้อนะครับ วิ่งตลอดแนวเลยนะครับ นี่ครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงระหว่างที่ผมเก็บยางนี่ครับ ผมก็จะใช้เอ่อเป็นถังนะครับ เนี่ยครับ เป็นถังไล่เก็บมานะครับ แล้วก็สมมุติว่ารถพ่วงผมจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะเอามาเทใส่ แล้วก็ค่อยๆขยับรถพ่วงไปเรื่อยๆนะครับ การเก็บก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดแนวด้านบนนะครับ อันนี้คือเป็นประโยชน์ของมันส่วนที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ในส่วนที่สองก็คือเวลา เวลาที่เรา เวลาที่เราเก็บ อ่า เวลาที่เราฉีดปุ๋ยฉีดหรือว่าเอาปุ๋ยเข้ามาใส่นะครับ เส้นทางตรงนี้ก็จะใช้เป็นเส้นทางในการลำลำเลียงนะครับลำเลียง ในการใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปไว้ตรงหัวร่องนะครับ การขนย้ายอ่ะมันก็จะไกลนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไว้ตรงกลางนี่ครับ ไล่เอาไว้เป็นช่วงๆเลยนะครับ เราก็จะกินแรงเราค่อนข้างจะน้อยลงไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ประโยชน์ ในส่วนของเส้นทางตรงนี้ก็ยังมีอีกนะครับ ในเรื่องของ เราสามารถจะเอาน้ำกรดมาวางไว้เป็นช่วงๆได้นะครับ นี่ครับ อย่างตรงนี้แต่แต่ผมเนี่ยสวนผมผมจะใช้ตรงเส้นทางที่แบ่งตรงกลางตรงนี้นะครับ ในการวางน้ำกรดนะครับ ส่วนนี้จะวางน้ำกรดพักไว้อยู่สองช่วงนะครับ คือเส้นทางขวางที่เข้าเส้นทางที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นทางที่ขวางเข้ามาเส้นทางที่สองนะครับ ส่วนเส้นทางที่ขวางนี่ก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของที่ว่า เอ่อ เวลาที่รถพ่วงเราวิ่งมาแล้วมันเต็มนะครับ ผมก็จะเอารถพ่วงเนี่ยวิ่งเข้าไป คือบริเวณเส้นเส้นทางเอ่อเส้นทางที่ใช้ร่วมกับแปลงอื่นนะครับ คือสวนคนอื่นก็จะเป็นเส้นทางหลักตรงบริเวณด้านนอกนะครับ ผมจะเอารถกระบะมาจอดอีกคันนึงนะครับในเวลา ทำงานเก็บยางหรือว่าใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะจอดในแนวนั้น ทีนี้เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ว่าใช้ให้รถกระบะเข้ามา หรือว่าจะเอารถพ่วงวิ่งออกไปนะครับ อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ ว่าในการในสวนยางเนี่ยเราควรจะจัดการเส้นทางไว้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการทำงานที่ง่ายและเบาแรงยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเส้นทางการทำงานเหล่านี้เลยนะครับ การทำงานในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก็บเรากรีดยางเสร็จแล้วเก็บยางหรือว่าเข้ามาฉีดยาบำรุง ต้นยางใส่ปุ๋ยยาง การทำงานมันก็จะค่อนข้างจะกินแรงเราค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเราจัดการสวนดีๆนะครับ รถวิ่งเข้าออกได้สะดวกนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องไปเสียดายพื้นที่นะครับ เนี่ย มันก็จะทำให้การทำงานเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาไปได้เกินครึ่งเลยนะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับตัวผมนะครับที่ที่ได้สัมผัสมานะครับ จากการใช้เส้นทางในสวนยางเหล่านี้นะครับ ก็ก็เลยมาแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อว่า จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือว่าสวนการเกษตรในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงฝรั่งหรืออะไรต่างๆนะครับ การใช้สวนการใช้การแบ่งเส้นทางในสวนยางเนี่ย ผมว่ามีประโยชน์ค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นฤดูของการปิดยางนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาทำงานปิดทาปูนแดงปิดหน้ายางนะครับ จะเห็นว่าต้นยางเนี่ยค่อนข้างจะเป็นใบเริ่มจะเขียวอ่อนแล้วนะครับ แต่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าคงจะสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนกุมภาก็น่าจะเป็นใบเขียวอ่อนทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ แล้วก็หลังจากนั้นจะใช้เวลาระยะเวลาอีกสองเดือนนะครับ เพื่อให้ ต้นยางส่งสารอาหารไปให้ใบยางจนเป็นใบเขียวแก่ ก็น่าจะใช้ระยะเวลาอีกสองเดือนนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะรอฝนหน่อยนะครับ อีกสักตกอีกสัก สามสี่ ครั้งนะครับ ให้ดินมันมีความชุ่มชื้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็น่าจะสามารถเปิดยางเปิดกรีดได้นะครับ ก็คลิปนี้มาให้สาระและประโยชน์กัน ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆที่จะนำไปปรับปรุงในสวนยางหรือว่าจะเป็นไอเดียนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ